สวัสดีครับชาว Social Cam นะครับ ในที่สุดผมก็ได้แอปพลิเคชันนี้มาทีนะครับ หลังจากว่าซื้อ iPhone 4S มาได้ 2 วันนะครับ ซื้อมาแต่เครื่องนะครับเรื่องลืมซื้อซิมเสือกลืมซื้อซิมนะก็ไม่มีซิมใช้ 2 วัน เพิ่งจะมีซิมใช้นะครับ ก็เลยเพิ่งจะ activate เครื่องได้ activate ปุ๊บ ลงเลยแอปแรก Social Cam นะครับ นี่ Facebook กับ Twitter ยังไม่ได้ลงเลยนะ ลง Social Cam ก่อนเลยอยากเล่นมากนะ อยู่บน Facebook เนี่ยเปิดคอมดูเห็นแต่เพื่อนๆลง Social Cam กันแล้วก็เอ้ย มันต้องมีของอะอะไรอย่างเงี้ย Social Cam มันต้องมีของโอ้ปรากฏเข้ามานี่ มันฟังก์ชันการใช้งานจะคล้ายๆ Twitter มากกว่านะ มีให้ follow อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใช้ Account Facebook หรือ Twitter เนี่ยมาพ่วงได้ใช่ไหม ก็เจ๋งดีเจ๋งดีนะ เวลา Publish ทีนี้ไป 3 ช่องทางเลยไป YouTube ไป Twitter ไป Facebook นะ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มันสุดยอดมากๆ สุกเหนียงเลยจริงๆปกติเนี่ยก็เวลาดูชาว Social Cam เขา broadcast กัน เราก็ดูว่าเขาคุยเรื่องอะไรเนี่ยก็ลองกดเข้าไป ส่วนใหญ่ตอนเริ่มมาก็จะมีช็อตทักทายแบบเมื่อกี้นะ สวัสดีครับ ชาว Social Cam ซึ่งคือใครบ้างกูก็ไม่รู้หรอกนะ จริงๆก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละ จะมีหลุดๆมาบ้างแบบว่าถ้าผู้ชายโสดอย่างน้องชายผมหรือว่าผู้ชายหน้าหม้อนะครับ ก็จะ add สาวๆที่ไม่รู้จักเยอะนะ แอบดู Social Cam เขาคุยอะไรกับแฟนเขาทะเลาะกับแฟนเหมือนมึงจะรอเสียบได้นะมึงไม่รู้จักกับเขาซะหน่อยนะครับ แล้วก็ผู้หญิงพวกนี้ก็เปิด publish เนาะให้คน follow แล้วก็จะมีบางคนที่ก็ตั้ง privacy นิดนึงกดเลือกรับ เลือกรับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเกณฑ์ในการมาตรฐานในการรับเพื่อนของผู้หญิงพวกนี้ก็คืออะไรนะก็เห็นผู้ชายหน้าตาดีหรือเปล่า หรือว่าดูแบบ friendly ดูไม่มีพิษไม่มีภัยถึงจะกดรับเลยผมก็ลอง add ไปหลายคนนะก็กดรับกันมาพอสมควรนะครับก็จะมีบางพวกที่ pending อยู่มี pending รออยู่2คนนะครับ ก็อันนี้ทำให้รู้เฉยๆนะครับ จริงๆไม่ใช่คนหน้าหม้อนะ ก็ตอนนี้ช็อตที่2ของชาว Social Cam เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนกันนะครับ ผมก็จะบอกบ้างว่า ตอนนี้ผมกำลังทำสิ่งที่กฎหมายห้ามทำกันอยู่ก็คือห้ามใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถนะครับ ก็จะเห็นว่าวิวเป็นรถนะครับ ก็มีผมอยู่คนเดียวนะครับทางรถ ก็แปลว่ากูขับรถไปกูเล่นไปนะครับ แต่เขาบอกว่าห้ามคุยโทรศัพท์ขณะขับรถนะครับ กูไม่ได้คุยนะครับ กูอัด Social Cam ไม่ผิดนะครับตำรวจจับกูด่าเลยนะฮะ ก็ตอนนี้กำลังขับรถไปที่ Office ใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะ Social Cam Office ใหม่ไปให้ดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากได้ลาออก จาก Index Creative Online มาร่วมเดือน เต็มๆนะวันนี้วันที่ 29 กุมภาพันธ์นะก็เรามาเดือนเต็มๆนะครับหมดสถานะการเป็นพนักงานตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จริงๆออกมาไม่ทำงานตั้งแต่วันที่ 16 แล้วแต่สถานะยังเป็นพนักงานอยู่นะครับก็จะ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกกันแค่นี้เนาะแล้วเขาจะบอกว่าก็เดี๋ยวรอดูจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายของสิ่งที่กำลังจะไปทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอีกคลิปหนึ่งก็มาดูที่ Office ผมแล้วกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถึงแล้ว Office ใหม่นี่อันนี้ Office ตรงนี้นะครับถัดไปเป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็เครื่องจีล็อก วางทิ้งไว้อยู่ข้างหน้านะครับร้านกาแฟก็จะดูไฮโซไฮโซนิดนึงแต่ Office เรายังไม่เสร็จแต่ยังไม่เสร็จ นี่เลยมาถึงก็จะเจอเครื่องกดสแกนนิ้วนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนด้านนิดนึงหน่อยต้องใช้มือขวาในการสแกน
บันทึกสำเร็จค่ะ
เสียงก็จะสุดยอดมาก นั่น เปิดแป๊บเดียวเอง
บันทึกสำเร็จค่ะ
นะครับโดนเมื่อกี้โดนประตูล็อกไปเปิดไม่ทันมัวแต่ไปคุยกับกล้อง นะฮะเข้ามานี่ Office นี่หน้าตาประมาณนี้ มีจอทีวี50 นิ้วอยู่นะครับมีพี่หมูนั่งอยู่วันนี้แต่งชุดเป็นทางการมากนะครับเนื่องจาก คนยังไม่มากันนะฮะ Office จะเปิด Official พรุ่งนี้แต่ ก็นะ นั่งดูพนักงานนะครับอีกหนึ่งคนกำลังแกะโต๊ะเก้าอี้อยู่นะครับอดีตพริตตี้มอเตอร์โชว์นะครับตอนนี้ แกะ
ผันตัวมาเป็นแม่บ้าน
ผันตัวเป็นแม่บ้านแกะขาโต๊ะอยู่นะฮะ
เป็นแรงงานพม่า
เป็นแรงงานพม่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าเจชัดๆหน่อย ว่าจะเซอร์ไพรส์หน่อยดูหน้าดูหน้า สวยมากเนี่ย
ปิ๊งปิ๊ง
เดี๋ยวนะโอ้โหเนี่ยเจสุดที่ love นะครับออก Socialcam หน้าตาวันนี้ใส่แว่นด้วย
เหนื่อยมั้ง
เหนื่อยมาก
หน้ามืดแล้วเนี่ย
หน้ามืดมากเลยดูการทำงานนะครับคร่ำเคร่งมากเลย
แม่เห็นแม่ต้องไม่พอใจแน่ๆเลย
รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
หน้ามืด
หน้ามืดนะแสง
ก้มๆเงย
คือแบบไม่อยากอยู่ใกล้พี่นุกมากนะครับเพราะว่าทำให้กูตัวดำขึ้นเยอะเลย
อยากขาว
นะ
ต้องกินลูมิไนท์นะ
ดูมีไนท์มาอีกแล้วโฆษณาเต็มที่เลย hard sell จริงๆผู้หญิงคนนี้นะครับยืนข้างๆพี่หมูดีกว่าเนี่ยอยู่ข้างๆพี่หมูจะรู้สึกว่าตัว ขาวขึ้นหน่อย
สีเท่ากัน
สีเท่ากันสีเป็นคนพันธุ์เดียวกันสีเดียวกันเนี่ย เดินเข้าไปโอ้โหมุมนี้เนี่ยของรกมาก ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำ
บ้านหลังไม่ใหญ่แต่อบอุ่น
บ้านหลังไม่ใหญ่แต่อบอุ่นนะครับเปิดไฟปั๊บห้องน้ำไฮโซไหมครับตรงนี้นะไม่ใช่ม่านกั้นห้องอาบน้ำนะเนี่ยกำแพงแล้ว สีแม่งเหมือนม่านมากเลย เดินเข้าไปจะชน นะครับ นี่ก็คือ Office ใหม่
พาออกไปถ่ายเอ้ยอยู่ติดร้านกาแฟด้วยนะ
นะ เดี๋ยวเดินออกไปถ่ายร้านกาแฟก่อนเกือบลืม
มีมุมนั่งเล่น มีมุมนั่งเล่น
คือข้างใน Office เนี่ยเล็กแต่ละเราเน้นชิลข้างนอกนะครับ
อ่า อีกหน่อยทำเป็นลานเบียร์
อีกหน่อยจะทำเป็นลานเบียร์ทำแน่ๆตั้งแต่พายเริ่มเนี่ยแหละคอยดู <laughs> นะครับออกมานี่ร้านกาแฟก็จะดู ไฮโซไหมไฮโซ นะครับ มีพี่เจ้าของร้านสองคนก็นั่งกันอยู่ ไม่กล้าถ่ายเยอะนะครับ เดี๋ยวโดนด่า ก็น้องสองนะครับที่พาเรามาวันนี้ โอเค